นี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอันนี้จะเป็นต้นบัวหิมะหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปรับลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วเนาะค่ะ แมวก็เลยมันหนาวแล้ว แมวก็เลยว่าสิลองเบิ่งรากของต้นนี้เนาะค่ะพี่น้อง แมวปลูกใส่กระถางไว้เนาะ ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นบัวหิมะเนาะค่ะ แมวก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ ก็เลยอยากมาเบิ่งรากว่ามันสิเป็นบัวหิมะหรือสิเป็นแก่นตะวันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าตอนซื้อมามันแบบ มันเป็นนั่น เขาเขียนว่าเป็นบัวหิมะเนาะค่ะ แต่ว่าแมวเบิ่งในเน็ต แก่นตะวันก็มีลักษณะคือกันเนาะ แมวก็เลยบ่มั่นใจ ก็เลยว่าสิพาลูกมาแกะเบิ่งรากมันเนาะค่ะ แล้วก็ถ้ามันมีหน่อหรืออิหยังไว้สามารถเฮ็ดพันธุ์ปีหน้าได้ แมวก็สิแยกเก็บไว้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิเก็บเฮ็ดเป็นพันธุ์แบบใด มาหนูมาแกะ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าดอกเริ่มแห้ง เริ่มเป็นสีดำแล้ว เก็บผลผลิตได้เนาะค่ะ ไอ้แก่นตะวันก็มีลักษณะคล้ายๆกันเนาะค่ะ แมวก็เลยมีความบ่มั่นใจว่าสิเป็นแก่นตะวันหรือเป็นบัวหิมะเนาะค่ะ มาแกะนำกันค่ะพี่น้อง หนูมานี่ เฮ้ย กินได้ไหม มาดูก่อน
อะไร
เฮ้ย มันต้องยังปลูกต่อไปไหม
ไม่รู้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นมันนี่
พี่น้องจ๋า นี่มันเป็นจั่งซี้ เป็นบัวหิมะอีหลีพี่น้อง แต่ว่าแมวก็สิแกะออกแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าดอกมันแก่แล้ว บ่ฮู้ว่ามันสิมีหัวไว้เฮ็ดพันธุ์บ่เนาะค่ะ ปีหน้าจั่งสิหากระถางใหญ่มาเนาะค่ะ อันนี้มาเอาพันธุ์ไว้ซื่อ เดี๋ยวมาแกะนำกันค่ะ ขึ้นไปเลย
มันเห็นหอยทากอะ
ไม่เป็นไร
หอยทากเบบี
ตัดออกแล้วค่ะ
ดู
ไม่เป็นไร คือหนาแท้ล่ะ มันสิแกะได้บ่
แม่ แม่อยากเอาหอยทากออกเลย
เร็วๆ เบิ่งค่ะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างกัน นี่จ้า ขุดได้แล้วเฮากะ หัวบ่ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่ามันจำกัดเนื้อที่เนาะ ในกระถาง ปีหน้าแมวสิหากระถางใหญ่ๆ มาใส่ บ่แน่สิเอาไปไว้หลังบ้านแม่ย่าเนาะค่ะพี่น้อง จั่งไปขุดเอา หลังบ้านแมว มันบ่เป็นตาปลูกเนาะค่ะ มันมีสนามหญ้าเนาะ มันบ่เป็นตาปลูก ถ้าขุดมันก็สิเป็นหลุมเนาะ ขี้คร้านมาปรับปรุงอีกเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ถ้ามีได้เอาลงดินก็สิหัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ อู้ เดี๋ยวมาฝานกันเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด หัวบ่ใหญ่พี่น้อง แมวก็บ่ฮู้วิธีปลูกเนาะค่ะ ปลูกครั้งแรกว่าสิมาเฮ็ดเป็นแนวนั่นล่ะ ต้องฝานจั่งใดล่ะพี่น้อง ฝานเข้าไปลึกๆ ก็เป็นบัวหิมะอีหลีจั่งว่านั่นล่ะพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันเป็นแก่นตะวันเนาะค่ะ เพราะว่าแมวไปเห็นในคลิปพี่ผู้หนึ่งเพิ่นนั่นบอกว่าแก่นตะวัน แต่เบิ่งต้นมัน เบิ่งดอก เบิ่งหยังคือกัน ก็เลยเฮ็ดให้บ่มั่นใจเนาะค่ะ แมวคิดสิไปเบิ่งวิธีการเก็บหัวมันอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าจ่งต้นนั้นเก่ามันไว้ เหง้ามัน มันสิเป็นจั่งใด เก็บไว้ถ้าปลูกปีหน้า สิใส่ดินไว้เนาะ ไว้คือเก่าหั่นล่ะ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง สิเป็นแบบใด ปลูกแก่นตะวันเองครั้งแรก พุ้น ต้องล้างบ่นี่ เอาล้างก่อนเนาะ จั่งสิซิมให้เบิ่ง พุ้น ได้ละค่ะ ได้ละค่ะ บัวหิมะ บัวหิมะ แซ่บๆ คือซื้อมาบ่ บัวหิมะอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ แมวสิซิมเบิ่งเนาะ ว่ามันสิแซ่บคือตอนเฮาซื้อเพิ่นมาบ่ อันนี้แมวเอามาลองปลูกเอาแนวเนาะค่ะ แต่ก็บ่ทันฮู้วิธีเก็บแนวอยู่เนาะค่ะ หวาน หนูชิมกับมิมี่ไหม เดี๋ยวอุ้มนางขึ้น อ่ะ ชิมดู หวานไหม
หนูเคยกิน
หวานไหมของเราเอง
หวาน แต่ว่าหนูเคยกิน
จะร่วง เอาอยู่ไหม
เคยกิน
หวาน นางเคยกินอยู่ค่ะ แต่ว่าของกับของปลูกเอง บ่ทันเคยลองหนีหรอก เด็กน้อยกินคำสองคำก็หนีพี่น้อง หวาน เดี๋ยวแมวสิไปเบิ่งวิธีเก็บต้นพันธุ์ไว้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้แมวฝังไว้ในดิน ในกระถางอันเก่า <laughs> แก่นตะวันก็มีประโยชน์ บัวหิมะก็มีประโยชน์นะคะพี่น้อง สำหรับบำรุงเลือด บำรุงหัวใจไหลเวียนในร่างกายให้มันดีเนาะค่ะ เป็นยาเย็นกะโตหนึ่งกะเรียกได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็กินได้กะดีมีประโยชน์กับร่างกายเนาะค่ะ พอได้กินพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวบ่ได้ไปโรงเรียน ช่วงนี้แมวกะ มื้อนี้เฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะ ก็เลย มาขุดบัวหิมะ ไปเห็นคลิป เขาเจ้าบอกว่า ถ้าดอกมันแห้งแล้ว มันพร้อมที่สิเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ แมวก็เลยลอง อันแง่งขะแนงก็หลายๆเด้อพี่น้อง แมวบ่ได้ล้างมา มันน้อยโพด ก็สิได้เอาทิ้งเนาะ ถ้าได้ปลูกลงดิน แมวคิดว่าแค่ต้นเดียวก็ได้กินหลายเติบเนาะค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมเนาะค่ะ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า